สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะคะ ในหัวข้อที่ว่าข้อความด่วน จากเขา คนนั้นถึงคุณในเร็วๆนี้ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณในเร็วๆนี้ นะคะ เป็นการเล่าเรื่องไพ่แรนดอมไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ เพราะเป็นการเล่าเรื่องไพ่ อย่าเครียด อย่าตึงเครียดนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันละ 12 ราศีค่ะนะคะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกดกระดิ่งกิ้งกังฝากกดเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันด้วยนะข้อความด่วนจากเขา ถึงคุณ ในตอนนี้นะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณในเร็วๆนี้มา ดูว่า เขา คือใครสำหรับคุณ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังนะ <laughs> เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ โอเคค่ะนะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณ ในเร็วๆนี้ นะคะ เป็นข้อความที่มันเป็นเหมือนความรู้สึกอะ ความรู้สึกที่มันก้นบึ้งในจิตใจเขาอะนะคะณตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะ เขาก็ยังคงทำงานที่มันเยอะๆมากๆเลย ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะเจอคน ถามว่าเจอคนเยอะไม่เยอะนะ ถ้าดูจากไม้ดูจากคนที่ทำอยู่ตรงเนี้ย เขาเจอคนเยอะ เขาเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย เขา มีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ แล้วเขาก็มีเรื่องให้ต้องท้าทายกับในชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลา เหมือนตัวเขาก็กำลังที่จะเผชิญ ปัญหา กำลังที่จะแก้พร้อมที่จะแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้ อยากต้องการใคร ใครเข้ามาแบบอยากให้เขา คิดกับเขาอะแต่เขารู้สึกดีกับคุณนะ ถึงแม้เขาจะอยู่แดนไกลจากคุณหรือทำงานค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ย เขาก็ รู้สึกดีกับคุณ เวลาน่ะไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่ค่อยมีให้คุณหรอก ทำงานอยู่กับคน วันนี้ก็ประชุม ดีลงานดูงาน การศึกษาต่างประเทศ หรือทำอะไรเกี่ยวกับสังคมเยอะๆนะคะ เขากับคุณนะคะจะถูกอกถูกใจคำพูดของคุณ คนคนนี้นะคะจะไม่ค่อยที่จะแสดงออกทางสีหน้าและแววตา จะพูดมากกว่า พูดหน้านิ่งๆนะคะ พูดหน้านิ่งๆ จะเป็นคนที่พูดแล้วหน้านิ่งมาก ไม่ได้มีความรู้สึกว่า ตัวเขา อยากจะแสดงออกอะไร เขาไม่ได้เปิดใจหรือเปิดโอเพนให้กับใครมาก เขาเรียนรู้ถึงประสบการณ์หรืออุปสรรคที่มันผ่านมานะคะ คือถ้าเขาจะให้ใจคนหรือเขาจะอยู่กับใครเนี่ย เขาต้องรับมันด้วย เขาจะไม่ให้ใจสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก คนคนนี้นะ อยู่แดนไกลไหมได้ค่ะ นะคะ อยู่แดนไกลทำงานเยอะ มีการประชุมสัมมนา ถ้าเป็นบอร์ดหรือระดับเฮดผู้บริหารเนี่ย เขาก็จะเหมือนแบบ ก็ทรงก็ยังต้องมีคีปนะ มีลุคความเป็นผู้นำหรือผู้บริหารไว้ มีแผนการที่จะทำอะไรอะแต่ละวันให้ประสบความสำเร็จของเขา เขามีแผนของเขาไว้ค่ะ นะคะ เขามีแผน เขามีเป้าหมาย เขามีเป้าหมายที่เขาก้าวกระโดดไปแล้วเขามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากคนคนนี้ค่ะ นะคะ เป้าหมายของเขาเป็นเป้าหมายที่มัน มีระเบียบ มีแผนการ มีอะไรที่วางไว้อะค่ะ คนคนนี้นะ แล้วสิ่งที่เขาคิดอะมันจะต้องประสบความสำเร็จ เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ธาตุไฟชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะ ธาตุไฟใจร้อนไม่ใจร้อน แต่มีความโดดเด่น ถ้าเขาอยู่ในคนเยอะๆ เป็น10คนเนี่ย เขาจะมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ มีเสน่ห์ ไม่มีเสน่ห์คุณจะชอบได้ไง ใช่ไหม อาจารย์รู้ทัน <laughs> คนนี้มีเสน่ห์จังเลยเนาะ กับตัวคุณ มีเสน่ห์ มีอะไรที่จับต้องได้ค่ะ มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ มา คิดเยอะ แล้วก็เป็นคนคิดมาก เป็นคนน้อยใจเก่งอะไรเก่งแล้วคิดเยอะ แต่นะคะ จะไม่ได้น้อยใจกับคนอื่น จะน้อยใจเพราะคำพูดคุณซะมากกว่า เพราะความที่เขาเป็น ผู้นำ หรือเขาต้อง ทำอะไรนำคนอื่นเนี่ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะมีเรื่องอึดอัดในใจ นะคะ มีเรื่องอึดอัดในใจ มีเรื่องให้ต้องคิด ต้องเคลียร์ ต้องพูด ต้องเก็บความรู้สึกไว้ ในเบื้องลึกของเขา ในใจเขา เขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ค้นใจหรือเอาใจออกมา ผู้นำอะ ผู้นำแล้วจะแสดงออกได้ไง คนคนนี้นะ จะทำงานเยอะ ทำงานเยอะเหลือเกิน <laughs> เห็นงานเป็นหลักเลย ทำตัวเป็นเกลียว ใครชมหน่อยก็ว้าว คนคนนี้เอาแล้ว อย่าพูดบ้าๆยอเลย เขาก็เป็นลักษณะที่ต้องทำอะ ถูกปลูกฝังเลี้ยงดู มีวินัยตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วเป็นคนที่ต้องอยู่ในกฎระเบียบสังคมที่มันเป๊ะอะ มันซึ่งต่างกับคุณ คุณก็เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ทำแบบคุณใช้ชีวิตให้มันเป็นปัจจุบัน คุณมองปัจจุบันให้มีความสุข ข้อดีของคุณที่เขามอง ส่วนเขามองทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะว่าการเป็นผู้นำของเขาไงคะ ตามใครไม่ได้ต้องเป็นผู้นำ แล้วก็ต้องรู้ถึงสิ่งที่เขาต้องทำนะคะ คนคนนี้นะ ถึงเขาจะเป็นคนที่ผู้นำใครนะ แต่เขาก็ยอมคุณนะ สิงนะคะ ยอมคุณ คุณสั่งอะไรก็ทำหมดอะนะคะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ คนคนนี้นะ ข้อความจากเขาที่อยากส่งถึงคุณนะในตอนนี้นะ มันก็จะเป็นข้อความรักค่ะ เป็นข้อความรักโรแมนติก เป็นข้อความที่รู้สึกว่าในใจเขามีคุณมากๆเลย ทุกช่วงเวลาที่มีคุณเขาสัมผัสถึงความมีความสุข อิ่มใจ ดีใจ จังเลยที่มีคุณอยู่เคียงข้าง และคอยอยู่ตรงนี้ เขาไม่เคยได้รู้ว่าตัวเขาอะขาดความรักมานานแค่ไหน หรือตัวเขาเองอะไม่ได้ต้องการความรักหรือว่าอะไร เขาต้องการความรักนะจริงๆอะแล้วก็เขาก็เลยกำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณ มีบางมุมที่เขางอน เขาก็เป็นคนขี้งอนนะ เอาจริงๆ ขี้น้อยใจขี้งอนมันก็ขี้งอน ถึงจะมีอีโก้หรือเวลาอีโก้อยู่กับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคนขี้งอนคุณนะจ๊ะ งอนเก่งอะไรเก่งคนคนเนี้ยชอบให้คุณง้อ ชอบให้คุณรู้สึกว่าตัวเขามีความสำคัญที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้ใช่ไหม เขาก็อยากจะส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณแหละ เขารู้ว่าถึงเขาจะงอนคุณก็งอเขา เพราะคุณเป็นคนที่สนใจและดูแลเขาที่สุด คุณไม่ปล่อยให้เขาเคว้งคว้างหรอกเขารู้ แต่เขาก็อยากจะมีแบบอะไรมุมมองที่มันเป็นเหมือนแบบตื่นเต้นบ้างอะไรเงี้ย คุณน่ะเป็นคนที่พูดและทำให้เขาเชื่อ เพียงแค่คนเดียวตรงนี้นะ คุณสามารถทำให้เขาใจเย็นลงได้ คุณสามารถทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาอะ มีความสำคัญในทุกๆวัน อยากที่จะไปต่อในทุกๆวัน ความเหน็ดเหนื่อยของเขาอะ จนเขาไม่อยากที่จะมอง อะไรที่มัน ไปมากกว่านี้เลย ในแต่ละวันเขาต้องมีความคิด เขาต้องมีเรื่องให้คิด เรื่องให้ท้าทาย ในความคิดของเขาอะมีแต่เรื่องที่เขาต้องทำเยอะมากเลย คนคนนี้นะ เออเขาต้องทำ เขาต้องคิด เขาต้องเคลียร์ในแต่ละวันให้ผ่านพ้นไป หรือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขา ผ่านณจุดๆนี้ไป เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โมเมนต์ของเขาอะหรือเป้าหมายของเขาอะค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ ความชัดเจนในใจเขาอะมันค่อนข้างเยอะ คนคนนี้นะ ความชัดเจนในใจอะ แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบความบันเทิง แล้วบังเอิญมันตรงกับใจคุณซะด้วยสิ Knight of Swords ทำงานเก่งแต่เป็นคนยิ้มแย้มนะ มันก็จะมีหลายลักษณะนะ คือตัวเขาอะถึงเขาจะเป็นคนที่ทำงานหน้าบึ้งกับลูกน้อง กับเจ้านายหรือกับคนที่มันเยอะ เพราะมันมีฟอร์มใช่ไหมแต่กับคุณอะ เขาสามารถยิ้มแย้มหัวเราะชอบใจ ชอบ อิริยาบถที่มันเป็นคุณ อะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกบันเทิง รู้สึกสนุกอะ เพราะพลังงานหัวใจหรือพลังงานที่คุณส่งมอบให้เขาอะมันเปล่งประกายมาก เขารู้ว่าคุณชอบเขามาก นะคะ บางมุมเขาก็แกล้งคุณเหมือนกันนะ ให้คุณรู้สึกหวั่นไหวกับเขาเหมือนเป็นการทดสอบ ทดสอบคุณว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณมีใจให้เขาไหม คุณโอเคกับเขาไหม หรือคุณต้องการเขาจริงๆไหม ณ ตอนนี้ นะคะ ตัวเขาเนี่ย จริงๆแล้วอะตัวเขาก็ มุมมองอะ ของเขาเป็นมุมมองที่ดีนะ พูดถึงอะ เป็นมุมมองที่ก้าวกระโดด เป็นมุมมองที่ รู้สึกว่ามันมีพลังงานของ ความเป็นจริงค่อนข้างเยอะ เป็นมุมมองของคนที่ มีความรัก เป็นมุมมองของคนที่มีความรู้สึก ที่ดีเอามากๆนะคะ พลังงานบวกของคุณน่ะทำให้เขารู้สึก อยากที่จะมีความรักดี แล้วก็อยากมีความรักเดียว ไม่อยากที่จะต้องการใคร นะคะ เขาต้องการเพียงแค่ คนที่ support เขาได้แล้วรู้สึกให้เขามีกำลังใจหรือ กระตุ้นความรู้สึกของเขา ให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ตัวเขาจริงๆอะเขาก็มีความรักได้นะ เพราะเขาปิดความรู้สึกเขาไว้ ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามา พอเจอปัญหา งานมันเยอะอะ มันไม่ได้มีเวลาดูแลใครอะ มันไม่ได้มีเวลาดูแลใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาเหมือนแบบ วุ่นวายกับเขามาก เพราะโลกส่วนตัวเขามันเยอะนี่ไง นะคะ คุณเป็นเพียงคนเดียวนะคะ ที่เขาอยากส่งข้อความรักให้กับคุณ ข้อความด่วน ข้อความอยากบอกกับคุณ ไม่รู้จะพูดคำไหนอะ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันซึ้งมากไปกว่าคำว่าขอบคุณหรือ ต้องการเพียงแค่คุณ คุณเก่งมาก เขามองนะ เป็นคนที่เก่งเนาะ สามารถที่จะ ทำให้เขาหยุดนิ่งหรือหยุดที่คุณได้ โอ้ที่ผ่านมาก็ไม่เบาเหมือนกันคนคนนี้ แซบเหมือนกันนะ <laughs> ในความคิดนะก็แซบนะ ก็เป็นคนที่ เอาแต่ใจแล้วก็โมเมนต์ที่ จะบอกว่า ก็เป็นคนที่ ไม่ได้ใจเย็นอะไรมาก แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มองปัญหาปัจจุบัน ให้เบาบางลงได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ เขานะ เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่อะคุณ นะคะ ถ้าเขาที่ผ่านมาถ้าเขาใช้ความใจร้อนใช่ไหม ทุกอย่างมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนจนทุกวันนี้ เขาก็เลยต้องใช้ความใจเย็น ความละเอียดอ่อน ความละมุนละม่อม ความที่เขาต้อง เป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนนิ่งอะ มันจะทำให้เขาอะคิดอะไรได้เยอะ มันจะมีทัศนคติ มีมุมมองที่มันเยอะ แตกต่างออกไป เขาไม่ได้ต้องการ ที่จะให้ใครค่ะ เข้ามาวุ่นวายในชีวิตเขามาก เขาเพียงแค่ขอให้ใครมีใครมาเยียวยาในใจเขาบ้าง เขาต้องการ safe zone หรือความรู้สึกที่มันดีมากๆ ไม่ได้ต้องการให้ใครรู้สึกว่าตัวเขาเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหา เขาขี้เกรงใจคนนะ คนคนนี้ธาตุลมชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ลมนะ ปากแซบไหมก็แซบเอาแต่ใจละค่ะ ขี้งอน ถ้าพูดถึงการขี้งอนได้ก็คือเขาก็เอาแต่ใจ number one คนหนึ่งแหละ เอาแต่ใจ เอาแต่ใจในที่นี้ก็คือ เขาจะเอาแต่ใจ แบบฉบับที่มันแบบเอากับแต่ใจกับคุณ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกมากนะ คนคนนี้อยู่แดนไกลค่ะ คู่รัก เป็นคู่รักกัน เป็นคนที่ดิวและคุยกัน แต่ก็มีบางมุมแหละค่ะที่ ทัศนคติอาจจะไม่ได้มองเห็นใกล้เคียงกันนะคะ มันก็มีบ้างแหละค่ะ คนอยู่แดนไกลจากกัน หรือคนที่คบกันมานาน มันก็ต้องมีบ้างเนาะ อะไรที่มันเป็นลบๆ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันก็ต้องพูดตรงๆออกไป นะคะ เขาก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ เป็นคนพูดตรง เป็นคนที่ คิดแล้วพูดเลยอะไรเงี้ยนี่คือตัวเขา แล้วเขาก็ยังมีมุมมองที่มันเป็นทัศนคติกว้างๆของเขาอีก เขาค่อนข้างที่จะ เก็บความรู้สึกไหมก็ใช่ค่ะ เก็บความรู้สึกเก่ง ใจดีไหมใช่ เป็นคนใจดี เป็นคนที่มีความหวังดี กับเพื่อนกับฝูง กับญาติพี่น้อง กับบุคคลรอบข้าง กับคนที่เขารู้สึกว่าเขา รู้สึกดีอ่ะ เขาจะมีความรู้สึกที่ดีมากๆให้ เขาจะเป็นคนที่ enjoy และ entertain คนอยู่ตลอดเวลา นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นคนที่ entertain enjoy สนุกสนานกับคนอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ชอบความบันเทิง เหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะ เพราะเขารับรู้ถึงพลังงานนะคะ ในใจคุณที่มันเยอะ นะคะ คุณมีพลังงานให้เขา พลังงานของความรักของให้กับเขาอะ เขาขอบคุณจังเลย เขารู้สึกซาบซึ้งมากๆ รู้สึกว่าขอบคุณนะที่ ถึงแม้เขาจะทำตัวงี่เง่า <laughs> ขี้งอน เอาแต่ใจไปบ้าง ไม่บ้างอะเยอะ <laughs> แต่คุณก็ยังให้อภัยเขาไม่โกรธถือเขา คอยที่อยู่เคียงข้างและปลอบประโลมมีน้ำใจกับเขาอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้คือสิ่งที่เขารอคอยหรือสิ่งที่เขาต้องการ มากๆนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากๆ การที่เขาได้สัมผัส ความรักจากคุณน่ะ มันเป็นเรื่องที่แสนวิเศษมาก ที่เขาก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่า เขา ที่เขาทำที่เขาแบบเนี้ยเขาก็ อ๋อความรู้สึกของเขาเนาะที่มันต้องการคุณอะ มันพรั่งพรูหรือมันออกไปเยอะมากๆ มันไม่เคยหยุดมันไม่เคยที่จะหยุดชอบหรือหยุดรักคุณสักวันเลยตัวเขาเองนะ ความรู้สึกแบบเนี้ยมันไม่ได้มีมานานมากมันไม่ได้มีในใจเขาเยอะมากแล้วอะ แล้วเขาก็อยากที่จะสัมผัส ไออุ่นแบบนี้จริงๆจังๆสักที ไม่ได้ต้องการเลยค่ะที่อยากจะให้ใครเข้ามามาก และเขาอยากจะชัดเจนกับคุณ เออเขาเองใช่ไหมที่เขาแบบไม่ได้ชัดเจนกับคุณหรือเขาไม่ได้เหมือนแบบ บอกคุณได้หรือว่าอะไรเงี้ย ครั้งนี้แหละค่ะจะเป็นครั้งที่เขาแบบอยากที่จะชัดเจน อยากให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเขาอะ แท้จริงแล้วอะก็มีความต้องการคุณเหมือนกันนะ เพียงเพราะเขาอะที่ อาจจะเงียบบ้างนิ่งบ้างเอาแต่ใจไปบ้างก็เพราะว่าเขาทำงาน บางทีเขาก็ไม่อยากให้งานอะมาเป็นอุปสรรคกับความรักของคุณกับเขา นะคะ บางทีเขาไม่อยากให้อุปสรรค ความรักทางด้านงานของเขามากระทบ ทางด้านคุณกับเขา มีบางมุมมีบางสิ่ง ที่ ทำให้คุณ ทำให้เขา เจอกันจอยกัน ผสมผสานทางด้านความรักกัน และมุมบางมุมก็มีบางเรื่องที่มันคิดค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานทางด้านบวกมากขึ้น ใจความความรู้สึกไอ้สิ่งที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นมุมมองของใจที่มันดีมากขึ้น เขารู้สึกดี เอาง่ายๆเขารู้สึกดี ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือเขารู้สึกดีมากนะ เขารู้สึกว่าเขามีความแรงความปรารถนาที่อยากจะต้องเจอคุณแหละ อยากจะพูดให้คุณฟังจังเลย เพราะเขามีข้อความเยอะแยะมากมายเลย ในใจเขาอะมันมีเยอะมาก เขามีเยอะๆ เขามีบางมุมด้วยที่เขาไม่เคยที่จะเอ่ยเอื้อนเอ่ยให้คุณได้ฟัง บางทีคุณก็ไม่รู้ บางทีคุณก็คิดจินตนาการไปเองว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันก็เป็นมุมที่มันเป็นเหมือนแบบความรู้สึกอะที่บางทีเขาไม่ได้พูดใช่ไหม แต่ดีนะเป็นคุณอะไรเงี้ย ดีนะเป็นคุณที่คุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง คุณก็อยากจะมีคำถามหรือมี question mark กับเขาแหละ แต่คุณก็ปล่อย คุณเป็นคนเรียบง่ายไง สบายๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ถามอะไรมากหรอก ถ้าเขาจะบอกเดี๋ยวเขาบอกเอง เพราะคุณไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งนี้ หรือต้องการให้เขามาสนใจหรือดูแลคุณ คุณเพียงแค่ต้องการว่าให้เขาอะมา support หรือมาเป็นเพื่อน ถ้าใช่มันใช่เอง นี่คือคุณค่ะ คุณเรียบง่ายสบายเดอะไฟเหมือนคนที่เป็นอิสระเสรี อยากทำอะไรทำ อันนี้คือคุณตอบโจทย์เขาในทุกๆด้านเลยนะคะ คุณตอบโจทย์ความรักเขาในทุกๆด้านเลย เขาก็ต้องการแบบเนี้ย พอเขาต้องการแบบนี้คุณให้เขาได้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่มัน ว้าว รู้สึกดีมากเลย มันรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจ รู้สึกดี รู้สึกสัมผัสมุมตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องมีใครมากะเกณฑ์กำหนดกัน สิ่งที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะเนาะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเสียใจหรือค่อนข้างที่จะดูแลคุณน้อย เพราะเขาค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ หรือผลการทำงานของเขาอะมันมีผลกับเขา เขาก็เลยอยากจะขอโทษคุณ อยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้อยากปฏิบัติตนกับคุณอย่างนี้นะ ที่ผ่านมา มันก็มีที่ให้เขาทำแบบนี้เนาะ เผลอไผลไปบ้าง ขอโทษนะที่รัก นะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณ คือมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพูดมาก คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีตัวตนในทางด้านเรื่องความรักมากขึ้น คุณอยากให้ทำให้เขามีความรักที่ดีมากขึ้น เขาเคยเจอความรักที่แย่ๆมา เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะมีความรักที่ดี แต่วันนี้เขาเจอคุณเขารู้สึกดีมาก รู้สึกดี รู้สึกอยากที่จะใช้ สิ่งสิ่งนี้ร่วมไปกับคุณนะคะ อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาก็เป็นคนที่น่ารักเหมือนกัน เช่นกัน เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยนแบบนี้กับคุณตลอดไป ตัวเขาเองนะ แล้ว Wheel of Fortune คุณเหมือน คนที่โอบอุ้มเขาไว้อะถึงเขาจะเป็นคนที่หนักๆนิดนึงเยอะๆนิดนึงแต่คุณก็โอบอุ้มอุ้มชูเขาไว้ ในวันที่เขาล้มก็ยังมีคุณอยู่เคียงข้างเขา เขาท้อเมื่อไรก็ยังได้เจอคุณอะยังมีคุณอะ ยังมีมุมที่อ่อนโยนของคุณอะคอยช่วยเหลือเขาอยู่ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาแบบ ตราตรึงมาก พลังงานความรักของคุณเยอะ นะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานความรักดี แล้วคุณเป็นคนคิดดีอะ พลังงานตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกดีมากๆ วันไหนที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเขาจะรู้สึกแย่มาก รู้สึกแบบ ไม่โอเคเลยนะ อยากที่จะคุยกับคุณจังเลย <laughs> อยากที่จะมอบความรัก แล้วก็อยากที่จะดีลกับคุณไปนานๆ ไม่อยากที่จะให้ความรักของเราสองคนมันแย่ลงไปกว่านี้ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาอะจะต้องดีลหรือคุยกับใครอะ คนคนนั้นต้องใช่สำหรับเขาที่สุด แล้ววันนี้ สิ่งที่เขาเป็นนะอารมณ์ร้อนพูดเยอะเอาแต่ใจอีโก้ มันก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับความรักที่ดีได้เลย นะคะ เขาดูคุณเป็นตัวอย่าง แล้วคุณก็ทำให้เขาเห็นว่า จริงๆความรักมันต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะ มันต้องให้ใจอีกฝ่ายหนึ่งนะ ถ้าเราจะรักใครจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องการจากเขาจริงๆนะ เราต้องให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือตัวคุณ ที่ให้เขา แล้วเขาก็สัมผัสตรงนี้ได้จริงๆ เนี่ยมีถ้วยนะคะ อยากที่จะ สัมผัสไออุ่นแบบนี้กับคุณไปร่วมกัน เพราะเขารู้สึกดีมากๆ ขอบคุณค่ะ ข้อความด่วนคือข้อความด่วนจากใจที่เขาอยากมอบให้กับคุณ เขารู้ว่าคุณอะก็มีความที่มันมีใจคลิกตรงกับเขา พลังงานนี้ตรงกับคุณกับเขานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ยิ้มกับพลังงานนี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เชื่อว่า หลายๆคนที่เข้ามา ได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็ยิ้ม แล้วก็มีความสุข คิดพูดดีอะจะทำให้เราเจอสิ่งดีๆ ความรักก็เช่นกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ